กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันทัศนี บูรณุปกรณ์ สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขออภิปรายแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่มาจากการลงประชามติที่ปิดปากผู้เห็นต่างในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อตัดอำนาจวุฒิสมาชิกในการเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งเราทุกคนทราบดีว่าที่มาของสมาชิกวุฒิสภา ไม่มีการยึดโยงกับประชาชนเลย เรามาจากการเลือกของคณะคสช.ทั้งหมดนะคะ ไม่มีการแบ่งมาให้ประชาชน ยิ่งไปกว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ยังแบ่งเจียดมาให้ประชาชนเลือกจังหวัดละหนึ่งคนในจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แต่ในรัฐธรรมนูญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ คสช.เลือกมาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คน มันเหมือนกับการปล้นสิทธิในการเลือกตั้งสมาชิกสภาวุฒิสภาไปจากประชาชนทั้งหมด และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของวิกฤต การเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้ การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง จึงเป็นมาตราที่สำคัญ มันจะเป็นก้าวแรกก้าวที่สำคัญในการที่จะผ่อนคลายวิกฤตทางการเมือง ซึ่งมันมีความจำเป็นมาก เป็นอย่างยิ่ง เพราะหากเราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ในการที่จะคัดสรร หรือเลือกสสรขึ้นมาก็น่าจะกินเวลาอีกสักระยะหนึ่ง แต่หากหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศยุบสภาล่ะคะท่าน เราก็จะมีการเลือกตั้งอีกครั้ง ถ้าการเลือกตั้งนี้เรายังไม่สามารถแก้ไขมาตรานี้ได้ ดิฉันก็แน่ใจค่ะว่านายกรัฐมนตรีก็จะชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกนะคะ แล้วปัญหาก็จะยิ่งยุ่งยากซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ ฝ่ายค้านเราจึงเสนอการแก้ไขยติ อำนาจการตัดอำนาจวุฒิสภาในการเลือกตั้งสมานายกโดยเร็วที่สุด เพราะเราทุกคนที่นั่งในสภาหรือประชาชนทั้งประเทศนี้นะคะ เราทราบกันดีว่าความอัปยศอันหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือการให้สมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คนที่มาจากการคัดเลือกของคณะคสช.มาเลือกนายกรัฐมนตรีได้ และใครล่ะคะ เป็นคนคัดสรรพวกท่านเข้ามา ก็คสช.และคณะอีกแล้วค่ะ แล้ว ใครเป็นคนเลือกนายกอะคะ เลือกใครเลือกสวเข้ามา คนนั้นก็เลือกนายกอีก เรามาดูผลจากวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วุฒิสมาชิกทุกท่านไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะแตกแถวทุกท่านขานชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีทุกคน และมาถึงวันนี้ดิฉันมั่นใจนะคะ จากข่าวสารข้างนอกมีวุฒิสมาชิกหลายท่านค่ะ เห็นถึงวิกฤตปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แต่มาถึงวันนี้ดิฉันก็มั่นใจวุฒิสมาชิกอีกหลายท่านนะคะ อยากจะช่วยกันทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงหลายท่าน ไม่นึกหรอกค่ะว่านายกที่ท่านเลือกมาจะทำความเสียหายอย่างหนักให้กับประเทศชาติมากมายขนาดนี้และมั่นใจว่าทุกท่านหลายท่านเลยรู้สึกละอายใจในสิ่งที่ทุกท่านเลือกไปแต่ไม่เป็นไรค่ะท่านประธานมันยังไม่สายไปนะคะที่ทุกท่านจะมายอมช่วยกันคลี่คลายวิกฤตของประเทศในครั้งนี้ โดยการที่เราจะมาช่วยกันนะคะร่วมกันโหวตในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ยอมตัดอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปประชาชนทุกสายตาวันนี้นะคะจะจ้องมาที่สมาชิกรัฐสภาเรา มีหากมีนักการเมืองคนใดโหวตไปในทิศทางใดประชาชนก็จะจำไว้นะคะว่าท่านจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะคลี่คลายวิกฤตปัญหาหรือท่านจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเพิ่มเติมวิกฤตปัญหาให้ซับซ้อนยิ่งขึ้นและจะขอเสียงนี้นะคะได้ยินไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าท่านยอมส่งสัญญาณมาถึงวุฒิสมาชิก ให้ ตัดอำนาจในการเลือกรัฐมนตรีออกนายกรัฐมนตรีออกไปหากครั้งหน้าท่านมีโอกาสมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งท่านก็จะเป็นนายกที่สง่างามได้บ้างด้วยตัวท่านเองแต่ถ้าครั้งนี้ท่านไม่ยอมให้มีการผ่อนปลนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยเกรงว่าวิกฤตความขัดแย้งจะรุนแรงขึ้นและหากเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นกับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนเกรงว่าท่านอาจจะมีคำนำหน้าจากพลเอกกลายเป็นทรราชดิฉันขอเตือนท่านด้วยความห่วงใยจากท่านจากใจจริงๆไม่อยากให้ท่านมีคำนำหน้าเช่นนี้เลยและหากท่านยังอยากจะทำความดีสักครั้งให้กับประเทศชาตินะคะถ้าท่านประกาศลาออกในวันนี้ดิฉันคิดว่าวิกฤตก็จะคลี่คลายต่อไปขอบคุณค่ะ